สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กอริลล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวทางด้านของ skin ตัวละคร justin bieber นะครับผมพลังแห่ง อี พี นะครับผมเออซึ่งว่ามันดีไหมดีในระดับอ่าสูงสุดระดับกลางระดับกากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมอธิบาย skill แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะแต่ก่อนจะไปนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับพี่มีวิธีได้เพชรแบบฟรีๆนะครับไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำเลยลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนหาเพชรแบบฟรีๆนะครับดูเพชรพี่นะครับสามร้อยสี่สิบเอ็ดเพชรนะครับเพิ่มมาหนึ่งร้อยเพชรแบบฟรีๆเลยครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่นทุกคนกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม Happy Dummy ลิงก์อยู่ใต้คลิปตรงคอมเมนต์นะครับผมอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปและเก็บสะสมนะครับผม แบบว่าแบบยังไงดีอะคือ coin รูปดาวมีความสามารถในการแลกบัตร True Money นะครับเติมเงินมือถือก็ได้เติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมและก็มีการเช็คอินรายวันนะครับผมเช็คอินรายวันก็สามารถเก็บ coin ได้เหมือนกันนี่เลยมี coin ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กดดาวน์โหลดไปนะเก็บรวบรวม coin นะครับผมถึงปริมาณที่แลกได้นะครับผม อ่าแล้วก็สามารถเก็บ coin ได้จากตรงนี้อีกนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะนี่เห็นไหม coin รูปดาวเนี่ยเยอะแยะมากมายแจกบัตรทงบัตรทูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการแลกกันนะครับผม coin รูปดาวตัวนี้สามารถแลกเป็น บัตร True Money และเติมเงินมือถือยังไงนะครับผมมาดูกันนะครับผมมันจะมีสามช่องช่องแรกเติมเงินมือถือช่องที่สองคือแลกบัตร True Money นะครับผมพี่สอนแลกบัตร True Money ไปแล้วแต่นี่เติมเงินมือถืออย่างง่ายเลยนะครับผมสำหรับน้องๆที่เป็นสายฟรีนะครับก็ใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับผมแล้วก็เลื่อนบริการของเรานะครับ เอ เอส ดี Tag to Move อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกราคานะครับผมก็ค่าโทร หนึ่งหมื่น ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เลือกเลยนะครับผมหรือจะเอาห้าสิบบาทก็ได้นะครับ ห้าพัน coin นะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ก็ได้ไปเลย หนึ่งพัน coin นะเก็บสะสมแล้วกดแลกครับกดแลกเสร็จนะมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับห้าสิบบาทเติมเข้าซิมโทรศัพท์แล้วใช่ไหมมามาดูกันต่อนะครับผมกดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็กดเข้าไปตรงเติมเพชรนะครับผมนี่เลยกดเข้าไปตรงเลขบวกนะปุ๊บเลือกบริการนะครับผมแล้วก็ให้มันหักในซิมเลยนี่แบบนี้เลยนะครับผมห้าสิบบาทที่เราเติมมาแบบเมื่อกี้นี้เติมเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกเลยนี่เดี๋ยวรอข้อความมันเข้านะยืนยันการสั่งซื้อนี่คุณซื้อแพ็กเกจนี่หนึ่งร้อย diamond โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างรับฟรีๆเลย หนึ่งพัน coin นะครับผมอย่าลืมนะครับเพชรฟรีๆนะครับหาง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลยได้เพชรแบบฟรีๆอยากได้เทมอะไรก็ได้นะครับผมนี่นะครับรับ Justin Bieber ตรงนี้ลงแคปซูลฮีโร่นะครับผมทำภารกิจของมันครบสี่ร้อยพลังไอ้สี่สิบพลังงานแรกรับได้เลยนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อยากรู้ว่า skill ของเขาดีไอ้ skill ของเขาดีไหมหรือพลังของเขาดีไหมนะครับผมก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมบอกเลยว่าก็ดีดีในระดับหนึ่งในระดับแบบพอดีพอดีไม่ได้ห่วยมาก ไม่ได้โหดมากแต่พอดีเลยนะครับผมซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ได้พี่ก็จะสอนใส่ combo ไปด้วยนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวค่อยอธิบาย skill นะครับผมซึ่ง skill ของมันก็คือบางคนก็รู้แล้ว อี พี เป็นโล่นะครับผมก็คือใช้ อี พี เป็นโล่ barrier นะครับผมใครตอนที่เรามี อี พี เราจะ nerf damage สู้ได้นะครับผมก็มานี่เลย พลังแห่ง อี พี นะครับผมเมื่ออ่ามีคนอยู่รอบ สิบสอง เมตรนะครับผมเขาก็จะให้พลัง อี พี แก่คนอื่นด้วยนะครับผมก็ไม่ธรรมดาเลย ส่วนคอม combo แรกที่ใช้นะครับผมซึ่งแล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้เนาะก็จะเป็นทางด้านของ อี พี นะครับผมแล้วก็อัลโลกแล้วก็อ่าโจโจโจตาโจเซอโจตานะครับแล้วแคลรี่นะครับผมคนนี้คือแบบเป็นจุกที่เร็วมากนะครับ อันที่สองคือเคลูกูเอตานะครับแล้วก็แคลรี่แล้วก็จัสตินบีเบอร์นะครับบอกเลยโคตรโหดเลือดเยอะนะครับผมโอเคไหมต่อไปนะครับผมแอนดูอ่าลูกูเอตาแล้วก็แคลรี่นี่ครับผมบอกเลยเลือด สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมเพราะว่ามันบวก ยี่สิบ ก็คือไอแผ่นชิปนะครับผมก็พอดีเลยนะครับบอกเลยตึงๆนะครับผมแถมมีโล่ด้วยนะครับ nerf damage ตูนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าใจกลไกของ skill มันดีกว่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ซึ่งพี่ไอตัวสีม่วงนั่นคือทีมมี่นะครับผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้ใส่ อี พี มานะครับผมไม่มีตัวละครเป็นตัวรหัสไก่ของน้องพี่เอามานะครับผมส่วนพี่จะมี อี พี นะครับผมแล้วก็เกาะแอนดูนะครับผมนี่เลยโดนยิงนะครับผมก็ถ้าเกิดเราโดนยิงปุ๊บ อี พี จะเป็นโล่ให้เห็นว่ามันจะมีแสงปุ๊บ damage จะไม่ค่อยเข้านะครับผมมันจะลดทีละเท่าไหร่สิบกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนสวิกเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดมี K ปุ๊บเราสามารถเรียก อี พี เพิ่มขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลือดได้เลยนะครับผมโหโคตรจะดีบอกเลยนะอย่างโหดนะครับผมก็มานี่เลยโดนยิงนะครับ nerf damage ตูลงไปนะครับผมยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วใส่แอนดูเข้าไปโคตรถึกเลยนะครับผมต่อไปมาดูนะครับผมในกรณีที่เพื่อนอยู่ข้างๆนะครับผมในระยะ สิบสอง เมตร และ อี พี เราเหลือน้อยนะครับแต่เกิดเพื่อนโดนโจมตีเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนให้สั่งให้ตัวอีกตัวนึงยิงนะครับผมก็คือยิงไงไหมเห็นช่องล่างไหมครับผม อี พี เด้งขึ้นบืดขึ้นมาเลยนะครับผมนั่นแหละคือเมื่อเพื่อนอยู่ในระยะ สิบสอง เมตรนะครับผมยิงแล้วเราไม่มี อี พี อี พี เราจะขึ้นนะครับผมเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือเป็นโล่ด้วยและเกิดเพื่อนโดนยิงก็จะดูดความเสียหายของเพื่อนเป็น อี พี นะครับผมมาดูอันนี้ครับผมดูได้ไหวไหมต้มโอ้โหพอดี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันแรงอ๋อเราใส่ไอ้นั่นมาด้วยไอ้ตัวระเบิดนะครับผมต้องโทษทีโทษทีโทษทีก็ว่าอยู่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เกาะสามไม่ตายเลยนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลูกน้องวิ่งมานะครับผมออกมาจากแง่หมอกตรงนั้นนะครับผมเวอร์ไหมเวอร์ไหมโอเคมันก็มาแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งมาแล้วครับผมโดดเย้งๆมาแล้วโอเครอบนี้นะครับผมก็คือพี่จะทำการยิงให้ดูนะครับผมว่า damage เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นเป็นทีมอ่ะก็ดีนะครับผมมันสามารถดู อี พี มาถ้าเกิดเราใช้ K เราก็จะเปลี่ยนเป็นเลือดได้เลยนะครับผมมาดูอันนี้นะครับผมเขาคือตัวละคร อี พี เวลหกนะครับผมโอเคไหม โอเค ประมาณนี้นะครับผมมาลองยิงนะครับผมนี่คือมิโลนะ ยิงเข้าไหร่เข้า สิบแปด สิบแปด นะครับผมซึ่ง damage ของมันก็ประมาณ สามสิบห้า นะครับผมปืนกระบอกนี้ สามสิบห้า ยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้นะ หายไปเกือบ สิบ damage เลยนะ ก็ nerf ลงไปนะครับผม สิบหก เห็นไหมสิบแปด สิบแปด อะไรประมาณนี้นะครับ เกราะยังไม่แตกนะครับผมเออใส่เกราะสามด้วยเดี๋ยวจะให้เขาถอดเกราะนะครับผมซึ่งถ้าถอดเกราะปุ๊บมันจะทำให้เรา ยิงได้โหดยิงได้แรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพันเรื่องแป๊บนึงอ่ะถอดเกราะนะครับผมถอดเกราะออกมาโอเคถอดเกราะออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองยิงเมื่อกี้ยิงได้สิบหก สิบแปดใช่ไหมอ่ะยิงทียี่สิบห้านะครับเห็นไหม damage เข้าไปเต็มๆเลยนะครับผมเออดูดิเห็นไหม เออนี่ก็เข้าเต็มๆนะอาจจะมีหมวกนะไม่ยิงหัวนะครับผมก็คือว่าโอเคเลย โอเค ประมาณนี้เลยงั้นก็เรียบร้อยไปซะตุ้มกระจุยไปโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคุณสมบัติกับ passive ของมันก็คือง่ายเมื่อเพื่อนโดนโจมตีและเรา อี พี ยังไม่เต็มเราจะดูดความเสียหายของเพื่อนเป็น อี พี นะครับผมส่วน เมื่อเราโดนยิง อี พี ก็จะเป็นโล่ให้นะครับผมก็ต้องประยุกต์ใช้นะใส่แอนดูรูกูเอต้าแคลรี่เข้าไปอะไรประมาณนี้เนาะหรือจะใส่กับพวกจุกสายจุกนะแอลลูกเอยอ่าสกายเลอร์เอยนะครับผมมันก็ยังช่วย nerf damage ศัตรูที่ยิงอัดตัวเรานะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคก่อนจะไปนะอย่าลืมทำเพชรสีม่วงนะครับแลกรับไอเทมถาวรฟรียกเซิร์ฟนะครับมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเคียวปืนอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม skin รถท่าทางนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมก็อย่าลืม ไปทำกันนะครับผม quest ของมันก็เริ่มมาใหม่แล้วมาสัปดาห์นี้นะครับผม ก็มาชุดใหม่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ได้เยอะด้วยนะครับก็เก็บไปนะครับผมหรือใครอยากได้ Barrett ก็ไปเอาได้นะครับพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะส่วนพี่จะเอา Barrett นะครับผมของฟรีๆอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับผมเออ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม Barrett นะครับผมพูดถึง Barrett อยู่นี่เลยนะครับผมแน่เป็นไงประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับผมโอเคเจอกันนะครับประยุกต์ใช้ได้นะครับผมสำหรับ skill ของอ่าอ่า Justin Bieber นะครับผมนะผู้ผิดผู้ถูกโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยบ๊ายบายเจอกันครับ